เห็ดผึ้งแดงนะครับ มาเห็ดผึ้งแดงแล้วพี่น้อง พี่ก็โอ้ยเป็นหมู่เลย ผึ้งแดงดอกบานนะครับ หาดอก หาดอกเรื่องกันนะครับโอ้หลายดอกอยู่ตัวเนี่ย เป็นเงาเลยครับ อืมขึ้นลา บางดอกก็ขึ้นลานะครับ อีกดอกหนึงครับ ได้อยู่ ขึ้นล้าเบิดเลยพี่น้อง ผึ้งแดงเดี๋ยวโอ้ย เบิ่งดู ดอกนี้ได้อยู่ เอ๊ะ ขึ้นล้าเบิดไหม เบิ่งดูครับ เลือกเอา โอ้ นี่จังสี่ไฟงาม ดอกงามมากครับ เอา มื้อนี้วันที่เจ็ดนะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เป็นไงก็ตามรุ่นตามเมื่อน้ำกันนะครับ พิกัดอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไป เพีย โอ้ปิดมูดีแท้แต่เห็ดเถาะเป็นล่าเบิด เอากดรีบไปท้ายคลิปได้เลยนะครับ พิกัดโคกพี่น้อง เป็นล่าเบิด ดอกงามๆครับ <laughs> ไม่ได้เกิดแหง่มูเนี่ยได้ได้ดอกงาม ไปเดี๋ยวรอเบิ่งอีกครับ ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งหมองละดอกไม่มีหมูนะครับ เอา พ่อเห็ดผึ้งนกยูงครับ สองดอกพี่น้อง งามๆครับ เหลืองดีอยู่นะครับใต้ท้อง ไป มีตำหนิเดี๋ยวไม่มีหมูครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกเดียวพี่น้อง <laughs> บ่มีหมู เห็ดมีแต่มองละดอกนะครับ พ้อเห็ดเห็ดยังบ่นี่พี่น้อง ผึ้งแดงเด้ ผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงแต่สีเหลืองพี่น้อง ถึกแดดไร อยู่ทึ่งอีกดอกหนึ่ง งามอยู่ครับ นี่เป็นเงาเลย ผึ้งแดงแต่ดอกสีเหลือง ไป ลุยต่อนะครับมีสำนีแหละ หมูบัวใหญ่ พ่อเห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง เออ ดอกเดียวบ่มีหมูครับ โอ้ดอกบักใหญ่ ดอกเดียวครับ บ่มีหมู เห็ดผึ้งซาด ดอกงามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ยแล้วดอกโอ้ยสองดอกเก็บเหยียบครับ ตรงบูทพอดีเลยพี่น้อง เกือบเหยียบ ผึ้งแดงนะครับ เดี๋ยวไ่เห็น <laughs> เกือบเหยียบครับ ไป ออกห้างอยู่นะครับ โดนโดนพ่อเที่ย นี่สองดอก เห็นบ่ ดอกงามอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ครับ ดอกงามอยู่ เมื่อเช้านี่เป็นดอกขึ้นล้าเบิดนะครับ นี่มาเบิ่งนี่ พี่น้องลี่ดีเติบนะครับโอ้ย เหลียวพันๆก็ว่ามันใบไม้เลยนะ มึงดูครับ เห็ดผึ้งแดง เหลืองบอก ท้องยังเหลืองดีอยู่นะครับ มีอีกบ่ มาพี่น้องมาเบิ่ง เห็ดที่ปิดไว้เมื่อวานนี้นะครับ กำลังน้อยๆเลยครับ ปิดไว้ก่อนบ่ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอา ดอกน้อยพอด ปิดมิดบ่นะ ครับ แดงน้อยดอกน้อยพอด เป็นยังไงใหญ่ขึ้นจักหน่อยบ่ ใบไม้เขาก็มายุ่งสิ เอา เรียบร้อยดีเลยพี่น้อง <laughs> เอาไปใส่วะ นี่ จะห้อยขาครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ไปเดี๋ยวลุยต่อนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ นี่ดอกน้อยงามแต่บัด ตอนนี้ดอกเดียว <laughs> จังเห็ดผึ้งแดงเลยพี่น้องบ่มีหมู่ เห็ดผึ้งแดงครับ สองดอกเลยครับโอ้ยมีมดแดงนะ <laughs> สองดอกอีหลี ผึ้งแดงครับ นี่อีกดอกหนึ่ง เออเกิดหกกับบ่มีหมู่พี่น้อง โอ้คนนี้ก็ หมู่หมู่ว่าซั่น ย่างเลยมาจากของเดี๋ยวบ่เห็นนะครับ ผึ้งแดง นี่ครับ จากดอกบุนี่ สามดอก ติดมาน้ำกันนะครับ ไป เห็ดผึ้งแดงนะครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ พี่ครับอีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกซ้ำนี่นะครับกำลังกินเลย ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งน่าจะ ห้อยแมง กินแล้ว ห้อยแมงกินแล้วครับ เอาไว้ เป็นเสื้อ ดอกนี้น่าจะได้อยู่พี่น้อง เบิ่งห้อยแมงแมงเกาะเต็มอยู่ครับ ดอกงามครับ เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเฮาวันนี้กันนะครับ เป็นเห็ดผึ้งแดง <laughs> ผึ้งแดงผึ้งนกยูงสามดอกสามสี่ดอกนะครับ เป็นเห็ดผึ้งแดงอีกคือเก่าเขา <coughs> นี่ยังมีดอกงามอยู่นะครับส่วนมากก็เป็นดอกบานไปแล้วล่ะนี่ผึ้งแดงกับผึ้งนกยูงนะครับ ก็ยังหายากอีกคือเก่านะครับ ฝนบ่ตกโคกก็เริ่มแห้งแล้วล่ะนะครับ ปีนี้เห็ดหายาก หายากหลายพี่น้อง ไฟไหม้หลายคักโพดนะครับ ไฟไหม้ป่าเนี่ยโอ้ยไหม้คักไหม้เนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่เอานะครับสำหรับพิกัดนะครับ โคกเก่าโคกเดิมพี่น้องนะครับ โคกซับมงคลนะครับ นี่แหละไปนะครับคลิปหน้าที่พาไปทางใดนะครับจะเหนือตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ